วันนี้เราจะมาระบายแบบแห้งบนแห้ง การระบายแบบแห้งบนแห้ง เป็นการระบายด้วยสีแห้งๆ จำเป็นต้องใช้กระดาษกึ่งหยาบหรือหยาบ วันนี้ใช้กระดาษกึ่งหยาบ พู่กันจะเป็นแบบใดก็ได้ จะเป็นขนธรรมชาติ หรือจะเป็นขนสังเคราะห์ก็ได้ แต่คราวนี้จะใช้พู่กันขนธรรมชาติ ระบายแบบแห้งบนแห้งกันเลย เราอาจจะปาดขึ้นลงหรือไปในทิศทางใดก็ได้ จากซ้ายมาขวาหรือจากบนลงล่าง อย่างใดก็ได้ หรือจะแตะใช้การแตะแตะ แต่วิธีแรกก็คือจะใช้ปาดโดยใช้พู่กันเอียงเล็กน้อย จะเห็นว่าสีจะติดบ้างไม่ติดบ้าง เอาไประบายบริเวณที่เป็นพื้นน้ำ พื้นทราย พื้นดิน จะสังเกตเห็นเม็ดของกระดาษที่เราป้ายสีไปอย่างชัดเจน สีจะติดบ้างไม่ติดบ้าง
เทคนิคการระบายสีแบบแห้งบนแห้ง นำไประบายสร้างพื้นผิว เพื่อเลียนแบบธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วัตถุสิ่งของต่างๆ เช่น เครื่องจักรกล สนิมเหล็ก ภาชนะดินเผา ใบไม้แห้ง ดอกไม้แห้ง แสดงถึงการผุกร่อน เทคนิคนี้สามารถทำได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติเหล่านั้นมากที่สุด
บนลงล่าง หรือวนไปวนมาเป็นวงกลมก็ได้
แสดงให้เห็นพื้นดิน พื้นทราย พื้นน้ำ พื้นทะเล เมื่อนำไปวาดภาพทิวทัศน์ แสงของดวงอาทิตย์ที่จับต้องบนผิวน้ำที่เห็นระยิบระยับ
ได้หมด หรือจะซ้ำ
เทคนิคการระบายแห้งบนแห้ง มักทำควบคู่กับการดีดสีด้วยแปรงหรือพู่กัน ทำโดยนำพู่กันจุ่มสีให้มีปริมาณของน้ำและสีปานกลาง แล้วดีดสีลงบนบริเวณของพื้นผิวที่เราต้องการ เพื่อสร้างพื้นผิวเลียนแบบธรรมชาติ ของพื้นดิน พื้นทราย โขดหิน ใบไม้ผุ สนิมเหล็ก
นอกจากนี้ก็ระบายต้นไม้ ต้นไม้เราจะใช้วิธีการแตะ แตะสีลงไปนอนพู่กันเล็กน้อย แตะ ติดบ้างไม่ติดบ้าง
การจับพู่กันให้ทำมุมที่ต่างกัน ก็จะมีผลกับพื้นผิวที่ได้ นอกจากการใช้วิธีการแตะการแต้มไปทีละส่วน เราอาจจะลองเปลี่ยนขนาดของพู่กันมาทดลองใช้ อาจจะทำให้เราได้พบเทคนิคใหม่ๆเกิดขึ้น
ถ้าหากพู่กันแห้งไปเราก็ แตะน้ำนิดหน่อย แล้วก็แตะสีลงไป จะซ้ำก็ได้นะคะ ซ้ำให้มีด้านเงาด้านหนึ่ง ด้านที่สีอ่อนก็จะเป็นด้านที่โดนแสง สีแห้งก็ เพิ่มน้ำเข้าไปนิดนึง หากน้ำเยอะไปเราก็ซับ กับฟองน้ำออก เพื่อให้พู่กันแห้งพอที่จะ สร้างเทคนิค เราจะใช้พู่กันในแบบอื่นก็ได้ พู่กันขนสังเคราะห์ก็ได้ แต่ครั้นี้ใช้พู่กันขนธรรมชาติเพราะว่า เขาจะ บิดงอไปตาม อะไรอะเขาจะบิดเขาจะงออะ เรารู้สึกมันปล่อยฟรีดี แต่หากเป็นขนสังเคราะห์เขาจะเกร็งไปหน่อยหนึ่ง นอกจากการ เขียนแบบนี้แล้วเราก็มาเขียนพวก ใช้เทคนิคแห้งบนแห้งเขียน รูปทรงภาชนะ ยกตัวอย่างนะ เป็นภาชนะดินเผาแล้วกันนะ ก็จะใช้ พู่กันขนธรรมชาติเหมือนเดิม คราวนี้เราก็จะระบายแบบวนไปวนมา เพื่อสร้างมิติ ถ้าพู่กันแห้งเราก็ จุ่มน้ำนิดหน่อย ระบายแบบแปรงแห้งบนภาชนะเครื่องใช้ วัตถุสิ่งของต่างๆ หรือจะเป็นผลไม้ก็ได้ ลองดู ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ถ้าผลออกมาแล้วเราพึงพอใจกับผลที่ได้ เว้นขาไว้ที่เว้นขาไว้เพราะว่า แสงเข้าไงคะ คราวนี้เราก็เพิ่มเงาตรงด้านนี้เปลี่ยนสีให้มันมีหนักขึ้น ระบายแบบแปรงแห้งนะ ใส่เงาออกไปเงาตกทอดที่พื้นแตะน้ำหน่อยนึงแห้งไปดูจังหวะของพู่กันและสี ในพู่กันถ้ามันแห้งไปเราก็เพิ่ม แตะน้ำนิดหน่อย ก็จะได้ ภาชนะแบบแปรงแห้ง ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าเราเอาไประบายอย่างอื่นได้อะไรได้อีกอย่างเงี้ย สีจะติดบ้างไม่ติดบ้าง จากนั้น อีกนิดหนึ่งอีกนิดนึง แค่นี้นะ พอจังหวะแค่นี้ ประมาณนี้ เพิ่มเงา ด้านนี้แสงเข้านะคะ แสงเข้าทางด้านนี้ แสงจากอะไรก็ได้ แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟต่างๆ เข้ามาทางด้านนี้ ด้านนี้ก็ต้องเปิดให้มันสว่างไว้ ให้เป็นเนื้อกระดาษ ให้เห็นเป็นเนื้อกระดาษ ด้านที่ไม่เจอแสงเราก็เพิ่มสีเข้มๆลงไป จะเก็บเน้นยังไงก็ แล้วแต่ความต้องการของตัวเรา ค่ะ ประมาณนี้ ดูใบไม้บ้างสิ เขียนใบไม้ เขียนใบไม้แบบนี้ เอาใบไม้ที่เป็นของจริงมาเป็นแบบ หรือจะเอาเป็นใบไม้ ในรูปทรงอื่นก็ได้ รูปทรงในธรรมชาติเนี่ยมีความสวยงาม บิดงอ สีสวย รูปทรงสวย มันเป็นธรรมชาติของเขา มีเส้นและสีที่น่าสนใจ
อีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราระบายรูปทรงต่างๆ ได้อย่างเข้าใจ คือการนำเอาแบบวัตถุสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานำมาเป็นแบบวาดภาพระบายสีทำให้เห็นมุมมอง ลักษณะรูปทรง สี แสงเงา ได้ชัดเจนที่สุด
ใบไม้แห้งที่จะมาเป็นแบบเราก็ร่างเส้น
เมื่อเราเลือกแบบที่จะวาดจากนั้นหามุมมองที่เราถนัดและน่าสนใจ จะต้องเห็นแสงเงาชัดเจนจะทำให้เราลงสีน้ำหนักได้ง่าย
เริ่มเลยใช้สีน้ำตาลเหมือนเดิม สีน้ำตาลเพิ่มเข้มนิดนึงจะ ระบายตรงส่วนที่เป็นเงาก่อน ถูไป จะทิศทางใดก็ได้นะคะ แห้งๆ ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ทิศทางของพู่กันจะระบายไปตามลักษณะของใบไม้ ย้ำพู่กันไปตรงบริเวณที่เป็นส่วนของเงา ตรงบริเวณส่วนที่เจอแสงจะไม่ให้ติดสีมาก
แห้งไปเติมน้ำ แตะน้ำนิดนึง แล้วก็คนๆสีให้มันเท่ากัน เวลาขีดเส้น ใช้สีแห้งๆ ย้ำลงไป พู่กันขนสังเคราะห์กับพู่กันขนธรรมชาติเขาก็ จะมีความ พิเศษที่แตกต่างกันออกไป ดูเลือกการใช้งาน พอเราเขียนรูปไปสักพักหนึ่ง เราจะรู้ว่า ตรงจุดนี้ รูปทรงนี้หรือเทคนิคนี้เราจะใช้พู่กัน ขนสังเคราะห์หรือว่า ขนสัตว์ดี มันจะเป็นโดยอัตโนมัติ เราจะรู้สึกด้วยตัวของเราเอง การมีให้เลือกระหว่างขนสัตว์และขนสังเคราะห์ มีไว้เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้หลากหลาย ประมาณนี้นะคะ สำหรับใบไม้ แห้ง ลองเอาไปเขียนแบบอื่นบ้าง ใบไม้แห้งหรือผักแห้ง ผักผลไม้แห้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไม่คม <laughs> ซ้ำๆลงไปก็ได้นะ ซ้ำให้เขาแบบ มีมิติลึกเข้าไปนะ เสร็จแล้วเราก็ดีดสีลงไปเพิ่มเพื่อให้เกิดร่องรอยของการกัดกร่อน ให้เป็นธรรมชาติขึ้นรอยผุพัง ดีดเข้าไปใน ตัวภาชนะในตัวแบบ จุดเล็กจุดใหญ่สลับกันไป จะใส่สีอื่นก็ได้นะ สี ลองสีที่เป็น สีส้ม เหลืองอะไรอย่างเงี้ยลองสะบัดลงไป ดีดลงไป ค่ะ แค่นี้นะคะ วันนี้สำหรับการระบายแห้งบนแห้ง ก็ติดตามเทคนิคต่อไปนะคะ
สำหรับเทคนิคแห้งบนแห้งในวันนี้ สิ่งสำคัญก็คือการเลือกใช้กระดาษ ที่มีส่วนสำคัญอย่างมาก ถ้าหากเราใช้กระดาษที่มีเนื้อเรียบ ผลของการระบายแห้งบนแห้งจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะเทคนิคนี้ต้องแสดงเม็ดสีอย่างชัดเจน เราควรเลือกกระดาษที่มี เนื้อกึ่งหยาบหรือหยาบในการนำมาระบายเทคนิคนี้ด้วย